นี่ทุกคน มุมนี้สวยมาก ตอนนี้รถติดนะทุกคน
โอ้
เชียงใหม่รถติด
กว่าจะหมดรถไฟขบวนนี้
ถึงตอน5 โมงเย็น ไป หาตาปั๊มก่อน สวัสดีครับพบกับพวกเรารายการป๊าม๊าพาลุยนะครับ ตอนนี้ป๊าป๊าก็ยังอยู่กันที่เชียงใหม่เรามากันที่
อุทยานแห่งชาติออบขานนะคะ ตอนนี้เราย้ายอุทยานแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เราอยู่ออบหลวงนะ อันนี้ออบขานนะ คนละที่นะทุกคน
ใช่ แล้วเรากำลังจะไปเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เพื่อดูสถานที่สวยงามของที่นี่กัน ไปลุยกัน
ไปค่ะทุกคน
เส้นทางศึกษาธรรมชาติ เราจะไปชมอะไรนะแม่
ไปชมออบขาน
อ๋อ
กับออบไฮ
โอ้
มี2จุดให้ชมนะ แต่ถนนมันขาดเราก็จะดูได้แค่บางส่วนนะ
ใช่ เพราะที่นี่เพิ่งโดนน้ำป่าไปนะทุกคน เขาบอกหยุดตรวจ แสดงว่าวันนี้ไม่ตรวจไป
ไม่ใช่เราพักที่นี่เราเข้าได้ก่อนนะคะ พอดีว่าเขาจะเปิดประมาณ 8:30
เล่นมุกมึงไม่ได้โ
เอาเจอแล้วพ่อ
เดี๋ยว
มันใกล้ขนาดนั้นเหรอ
ไป
พ่อเจอแล้ว
10 เมตรเจอแล้วเหรอ
เจอแล้วพ่อจุดชมวิวออบขาน
ไป
ขึ้นอีกแล้วเหรอ
ทางดีมีเซเว่น
ขึ้นทุกวันเลยเนี่ย ไต่ขึ้นทุกวัน
ไป มีเสียงอะไรแปลกๆนะครับทุกคน เสียง
เสียงลิง
เสียงหมาเรานั่นเองนะฮะ
หายใจทางปากแล้วทุกคน
เฮ้ยมีจุดตรงนี้จุดอะไร ให้ชมไหมหรือถนน
ชมเฉยๆชม อ๋อมันทำไมแยกขึ้นลงชิบหายแล้วพ่อ
เอาไป
ขึ้นกับลง
อันนี้น่าจะมาชมเฉยๆป่ะ โอ้ยสวยแม่ลึกมาก โอ้แม่อย่ามองแม่ไปชมวิว
ไม่เอา พ่อลงไปนะ แม่รอข้างล่าง
ชมวิว
เอ้ยแม่รอข้างบนพ่อลงนี่ไงทุกคนที่บอกค่ะจุดชมวิวจุดแรกที่เราจะพามาคือออบขาน
ใช่
ทุกคนอันนี้เลย
ถึงแล้ว เป็นไงบ้างแม่
โอ้65 ล้านปีก่อนเลยนะเนี่ย
โอ้
ป้าหรือก่อนที่บรรพบุรุษมนุษย์จะเกิดขึ้นมาบนโลกนี้เสียอีก
ทานน้ำอันเนี้ยนะ
เนี่ย ใช่
โอ้ที่สูงสูงไหลไกลๆนะ
ใช่พ่อโห Amazing มาก
โอ้ ไปงั้นเราต้องลุยกันต่อแล้ว หายเหนื่อยยัง
หายละ
ไป โอ้
ทางมันไม่เหนื่อยเท่าเมื่อวานนะ
สบาย
ที่ออบหลวงเหนื่อยกว่านี้นะ
ไป ไป
สวยแต่ว่าเสี่ยวมาก
<laughs> ลุย แม่
ฮะ
ไปเร็วถึงจุดถ่ายรูปแล้วที่เขาบอกสวยๆใช่แล้วพอถ่ายย้อนกลับไปจะเห็น
โอ เนี่ยนะ สวยสวย สวยสวยสวยหรือเสียวเสียว
ร่องน้ำ มันก็เสียวนิดหน่อยไม่สูงมากข้างล่างมีทราย
อุ้ยข้างล่างไม่ข้างล่างเขามีคนแบบเดินลงไปได้ด้วยนะ
ใช่ไป แม่ เราถึงจุดที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปแล้วนี
นั่นก็คือออบไฮ
่ ใช
นะคะ
่
เป็นแบบโกรกน้ำอะค่ะที่น้ำไหลผ่าน แบบนี้
ไปดูกัน โอ้ข้างหน้าสวยมาก โอ้ยแม่สวย แม่ไม่เดินชิดฝั่งนี้เหรอ
ไม่ ระวังนะพ่อดูทาง
เรามาถึงแล้วเป็นไง
ใช่เดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปนิดนึงพ่อ
ใช่ถ่ายรูปตรงนั้นสวยมากดูทุกคน
ตรงจุดนั้น
ขอถ่ายรูปก่อนนะ นี่ทุกคน มุมนี้สวยมากเราจะเห็นชั้นหินนะที่โดนกัดกร่อนขึ้นมาตั้งแต่ตรงนู้นลงมาถึงตรงล่างนี้ทุกวันนี้ สวยมากๆ กันต่อนะทุกคน มันยังมีทางไปต่อเรายังไม่เจอสะพานเลยไปแม่ค่อยๆเดินค่อยๆเดินระวัง ถ้าจะมาถ่ายรูปก็ต้องระมัดระวัง สูงเป็นพิเศษนะทุกคนเพราะน้ำแรงมาก มันมีทางไปต่อลองไงดี
ไปดู เดี๋ยวมันสะพานขาดแล้วก็ไปไม่ได้เองแหละ
ไป ใช่ไป ตรงนี้รีบตรงไป
แวะได้หลายที่เลยอ่ะ
ไปงั้นตรงไป
แล้วแต่ใจชอบเลยมันดูไม่ลึกกว่าด้วยนะอันนั้นมันดูสูงอันนี้มันดูแบบ
ใช่
เตี้ยๆตรงเนินนู้นก็ยังมีให้ถ่ายเลย
นี่ไงมันเหมือน ไป แม่เราถึงแล้ว
ถึงไหนก็ไม่รู้ป้ายไม่มีละ
ไม่รู้ พอป้ายโดนน้ำป่าพัดไปหมด
ทุกคนต้องเดาเองว่าตรงไหนมันคือ ออบขานมันคือออบไฮถึงยังว่าอะไรเงี้ย
จะ ใช่บอกไม่ถูกเลยแต่ตรงเนี้ยถ้าจะถ่ายรูปสวยขอถ่ายรูปก่อน
อ่ะ แต่ แต่ว่าถ้าใครอ่ะรู้ว่าตรงนี้มันคือออบไฮไหมตรงนั้นมันคือออบขานไหมเม้นบอกหน่อยนะ
ใช่โอเคไปถ่ายรูปกัน นี่นะทุกคนน้ำป่าแรงแค่ไหนดูต้นไม้ มันขึ้นสูงมากหักหมดเลย เป็นไง
สภาพแบบ
น้ำป่า
มีขยะลอยมามีกิ่งไม้มีอะไรอย่างเงี้ย
ดูต้นไม้หักหมดเลย อะไรนะ
หาดชายหาด
ชายหาด หาดทราย
อ้าว ตกลงอันไหนอะ
ไปไม่รู้เหมือนกัน ไปบนหินเนี่ยไปบนโคลนหิน ค่อยๆเดินไป
ชายหาด
<laughs> ทุกคนสรุปมันเรียกว่าอะไรที่เจอริมน้ำตก อ่ะ ไปต่อไหมแม่
มันมีรอยเท้าเดินด้วยอ่ะ
อ๋ออ่ะเห็นรอยเท้าก็ไปไป ตอนนี้ที่เราเดินมาเราจะหาจุดที่สะพานขาดนะ
ที่เจ้าหน้าที่บอกนะ
ใช่เขาบอกพอน้ำป่ามาสะพานมันหายไปเลยแต่ก็ยังมีรอยเท้าเดินอยู่ ตามทราย นี่แม่เขาเดินทางนี้
รอยเท้าก็อยู่ตรงนี้ ก็เลยงงใช่ ระวังนะ
ระวังระวังริมน้ำด้วย น้ำป่าพัดมาไม่รู้ว่าป้ายของที่ไหนอ่านไม่ออกแล้ว แต่แสดงว่าน้ำป่าแรงมากนี่เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้นนะสะพานขาดตรงนู้น ไป
ถูกไหมเขาดูว่าแค่นี้แล้วก็กลับเพราะว่าทางมันจะยากแล้วนะ
ทางขาดหมดแล้ว
เออ
เดี๋ยวพ่อซูมให้ดูสะพานว่าเป็นยังไง
เออ
อ๋อที่จริงเราต้องที่ทุกคนที่จริงเราต้องเดินไปถึงสะพานนะแล้วเราก็จะอ้อมสะพานกลับไปที่จุดเริ่มต้น อันนี้เดี๋ยวป๊าป๊าซูมให้ดูนะทุกคน นี่คือทางเดินแล้วคอสะพานนะทุกคนแต่สะพานขาดไปแล้ว นี่คือสะพาน ขาดไปหมดแล้ว
แล้วก็จะมีทางขึ้นด้วยนี่ทุกคนเห็นไหมเป็นราวสะพาน
เรามาถึงจุดสิ้นสุดของทางแล้วนะหม่าม้า ด้านหน้าเราเมื่อกี้ป๊าซูมให้ดูแล้วคือสะพานเนาะขาดเรียบร้อยไม่สามารถเดินข้ามและกลับอีกทางได้เราต้องกลับทางเดิมเพื่อไปที่ศูนย์บริการ
ที่นี่ถ้าไม่โดนน้ำป่าก็คงสวยมากนะพ่อเนาะ
ใช่นี่คือโดนน้ำป่าแรงมากอ่ะขนาดกอไผ่ยังโดนยกไปเลย แล้วก็อีกอย่างนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินออกไปปุ๊บมีคาเฟ่แล้วก็ศูนย์อาหารไปดูกัน แม่เปิดไมค์แล้วเนาะ
เปิดแล้ว
ไปแม่
ไปค่ะทุกคน
หาข้าวทานกันเราออกมาแล้ว น้ำใสเดือนไหนนะแม่จ๋า
เดือนมกราน้ำจะใสสุดๆนะคะเดือนมกราแต่ถ้าใสจริงๆเลยอ่ะเมษา
เมษา
มาเล่นร้อนๆได้เลยเนาะ
โอเค เล่นน้ำได้ด้วยที่นี่และน้ำใสเป็นหาดทรายด้วย
น้ำไม่ลึกค่ะเมื่อกี้เจ้าหน้าที่อันนี้คือเจ้าหน้าที่แจ้งนะคะ
โอเคไป ไปแม่ร้านข้างบนวันนี้
หยุด
มาหยุดไม่ได้ฉายข้าว เราก็จะมีร้านข้างล่างที่ขายมาม่าแล้วก็ยำ
เปิดไหม
ปิด <laughs> งั้นเราก็ต้องไปตรงนู้นละร้านกาแฟริมสุด ว้าเรา ไงมั่งมาม่าวันนี้
ก็สนุกอีกแบบเนาะแต่เห็นแล้วก็แบบอุ้ยเขาโดนน้ำท่วมหนักเหมือนกันเนาะกว่าจะ
ใช่
ฟื้นได้เนี่ยคงใช้ระยะเวลาสักพักใหญ่เลย
ใช่อยากให้ทุกคนมาท่องเที่ยวที่นี่เนาะเล่นน้ำได้กางเต็นท์ได้ มีที่สวยงามให้ชมกันถ้าอยาก
มีสวัสดิการขาย
ใช่ ถ้าอยากให้เราสองคนไปที่ไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับถ้าชอบพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ส่วนเทปนี้บ๊ายบาย เราได้ยินเสียงอะไร
เนี่ยเอ็นดูพี่เขาพี่ๆเจ้าหน้าที่
อ๋อ พี่ๆเจ้าหน้าที่
มาขนไม้ขึ้นจากน้ำ
อ๋อก็คือน้ำป่ามันพัดไม้พัดซุงมาขวางไว้พี่ๆเขาก็ดึงขึ้นนะ ไม่มีเครื่องจักรนะช่วยกันดึงเดี๋ยวถ่ายให้ดูแอบถ่ายให้ดู อันนี้คือความเสียหายนะครับ ต้นไม้ล้มหมดเนี่ยเปิดหมด แล้วก็พี่เขาบอกท่วมไปถึงข้างบนลานกลางเต็นท์ตรงนู้น แล้วก็พี่ๆเขากำลังเอาไม้ขึ้นมาเยอะเลยเห็นไหม ดู
เดินลงไปดูไหม
นี่